ฮ่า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 ไอ้กระจอกแค่นี้แกก็หมดลมหายใจแล้วงั้นเหรอ <laughs> แกจะไม่ตายให้ฉันดีๆนะใช่ไหมเฮ้ย มันนี่มันอะไรกัน แกฟันแขนจ้า ฮ่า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 ตอนนี้แกก็แขนหลุดไปแล้ว เฮ้ยทำไมแกยังไม่ตายอีกสักทีเนี่ยสภาพโซขนาดนี้แล้วยังไงแกก็สู้ฉันไม่ได้อยู่แล้วนะ แกอย่าลืมสิว่าฉันน่ะ I am อมตะโอ้ยเอาเป็นว่าฉันขอยืนคุยกันสักพักแล้วกัน ฉันอยากรู้ว่าทำไมแกถึงวาร์ปได้ อืมคือฉันต้องบอกแกเหรอฮะฉันจะต้องโง่บอกแกเหรอ ใช่แกต้องโง่บอกฉัน เออฉันอยากรู้ว่าทำไมแกถึงเป็นอมตะ เออก็เพราะฉันเป็นอมตะฉันไม่ได้เป็นอมตะ นอกจากว่าฉันจะยังไม่ตายง่ายๆแล้ว แต่มีข้อเดียวที่ฉันจะ สิ้นได้ก็คือ การโดนปรสิตเข้าด้านหลังยังไงล่ะ เพราะว่ามันจะควบคุมฉันได้ นั่นเนี่ยปรสิตอยู่หลังแกโอ้ โอ้เฮ้อเข้าสิงได้แล้วครับผมขอวาร์ปไปก่อน ใช่วาร์ปไปแล้ว เฮ้ยตากล้อง มาแล้ว เฮ้ยแกหันมานี่ดิจักรดาน อะไร ยัวไม่เออเออกระโดดขาเดียว โอ้ยนอน นอน มันจะจะมีแรงกระโดดขาเดียวก่อน พวกเรากำจัดมันไปแล้วใช่ไหมท่านสปีกเกอร์ใช่แล้ว ตายนอนยิ้มเลยตืดตืดอะไรอะที่คาเมล่าเบด ดูคลิปช่อง TungSTP Production น่ะจะได้รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรือจีแมนพวกเราไม่ว่างอ่ะที่คาเมล่าเบดเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วไททันทีวีแมนโดนปรสิต แล้วก็บาดเจ็บด้วย แล้วไททันคาเมล่าแมนอยู่คนเดียวขาขาดอ่ะเราจะทำยังไงดีอ่ะโอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ฉันเหนื่อยมากฉันขออยู่นิ่งๆก่อนโอเคงั้นฉันขอกลับไปดูก่อนแล้วกันนะ โอเคโอเค อืม เฮ้ยเฮ้ยจีแมนอืมอะไรเหรอ อืมนายเพิ่งมาเหรอใช่ใช่ใช่ฉันเพิ่งมาฉันได้ข่าวว่าที่คาเมล่าเบดมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ด้วย อืมนายแกนายช่วยไปดูหน่อยดิ ไม่ได้ ใครเขาว่างกันเราเอา คือฉันอยากจะบอกว่า ฉันจะไปเที่ยวเกาะฮาวายกับเผ่าพันธุ์คอกอะฉันอาจจะไม่ว่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวแกต้องต่อสู้ แกเป็นหุ่นยนต์แกจะอะไรอะแกจะไปเที่ยวได้ไงเอ้าจะให้ฉันสู้อย่างเดียวฉันก็มีความเครียดนะเฮ้ยจะให้ฉันสู้อย่างเดียวฉันก็มีความเครียดนะ ฉันไปเที่ยวบ้างเฮ้ย เอาเป็นว่าฉันไปก่อนละกันนะฉันมาบอกแค่นี้แหละว่าฉันจะไปเที่ยวกับเผ่าพันธุ์คอกที่เกาะฮาวาย ฝากจัดการเรื่องอื่นด้วยนะ อะไรของมันวะเออ โอ้ยมันยังไม่ตายสักทีหรอแจ็คเกอร์นอตเนี่ย มีอะไรจะบอกด้วยอะไรปรสิตอยู่ด้านหลังแกฮะอะไรอะอะไร อ้า อ้า ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้มันมาแล้วไททันคาเมล่าเดี๋ยวฉันพาหนีมานี่มาดิอ้าว อย่าเพิ่งไปสิวะ โอ้ยกลับมาดีก่อนเฮ้ยมันหนีไปแล้วฉันไม่ทันอ่ะ เฮ้ย มันไปที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย